ลัคนาราศีมีน ดาวย้ายในเดือนธันวาคมนี้ส่งผลกับคุณโดยตรงตั้งแต่เรื่องครอบครัว การงานและความเจริญครับ เป็นการย้ายทั้งหมดของดาว 6 ทั้ง 5 ดวงด้วยกันนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ผมพูดถึงกลุ่มนี้ไม่ใช่พูดถึงคนราศีมีนนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเข้าใจว่าคุณเป็นคนราศีมีน คุณอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมีนครับ คุณแค่มีดาวอาทิตย์หมายเลข1เป็นดาวประจำตัวอยู่ในช่องราศีมีนเท่านั้นเองครับ นั่นเกิดจากความเข้าใจผิดที่คุณฟังมาโดยตลอดนะครับ ผมอยากให้คุณเช็คให้ถูกต้องนะครับ โดยสามารถใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตตรวจสอบได้ฟรีครับ เข้าไปที่ @ซินแส ZINZAE นะครับ ใส่แอดด้วยนะครับ แล้วก็ใส่โค้ด 456 นะครับ เพื่อตรวจสอบได้ฟรีเลยนะครับ คุณจะรู้ 1 ลัคนาราศีที่ถูกต้อง 2 รู้ดาวประจำตัวทั้ง 10 ดวงครับ ว่าอยู่ในช่องไหนตำแหน่งไหนนะครับ ซึ่งสำคัญมากที่สุดแล้วครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ ถ้าอยากเปลี่ยนก็ต้องจากไปแล้วเกิดมาใหม่เท่านั้นนะครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์เอจากช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับ ผมจะมาพูดถึงดาวย้ายในเดือนธันวาคม ที่ส่งผลกระทบกับคุณครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ ดาวดวงแรกคือดาวอังคารหมายเลข 3 ครับ ย้ายเข้ามาในตำแหน่งการงานนะครับ ส่งผลตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมปีหน้าครับ ดาวอังคารเป็นดาวของความขยันความกล้าหาญการลงมือทำนะครับเมื่อเข้ามาในตำแหน่งการงานช่วงนี้คุณจะโอ้โหกระปี้กระเป๋ากระตือรือร้นในการทำงานเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วก็ทำงานอย่างเร่งรีบวุ่นวายเลยนะครับ เขาเรียกว่างานล้นมือหรือว่าไม่หยุดงานเลยทีเดียวนะครับ ถือเป็นเรื่องดีถ้ามีงานทำแปลว่ายังมีตังค์ ถ้าไม่มีงานทำสิครับเป็นเรื่องแย่นะครับ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือว่าในช่องนี้ของคุณมีหมายเลข 1 หรือเปล่า ถ้าช่องนี้คุณมีหมายเลข 1 เป็นดาวประจำตัวอยู่ในช่องนี้นะครับ เลข 3 โคจรเข้ามาทับแบบนี้ 3113 เนี่ยเราเรียกว่าคู่ศัตรูนะครับ ให้ระวังนะครับ อาจจะมีการสะดุดหรือว่ามีอุปสรรคในการทำงาน หรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานหรือกับลูกค้าได้นะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษเลย ส่วนข้อดีนะครับ ก็มีนะครับ ถ้าเกิดคุณมีหมายเลข 6 อยู่ในช่องการงานนี้นะครับ ก็จะส่งผลให้คุณเนี่ย มีความกระตือรือร้น มีความขยันขันแข็ง แล้วได้ผลลัพธ์มากขึ้นกว่าปกตินั่นเองครับดาวดวงต่อไปนะครับ ดาวดวงที่ 2 ที่ย้ายมาแล้วส่งผลในเดือนธันวาคมนี้คือหมายเลข 4 ดาวพุธครับ ย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเจริญนะครับ ส่งผลตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมถึงวันที่ 26 ธันวาคมนะครับ พุธเข้าความเจริญเนี่ย พุธหมายถึงการสื่อสารครับ พุธหมายถึงการพบปะพูดคุยการเจรจาต่อรอง การทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เมื่อเข้ามาในช่องความเจริญก็แปลว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อทำไปแล้วเนี่ยจะเกิดโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นครับ ทำให้ชีวิตเนี่ยเติบโตก้าวหน้าดียิ่งขึ้นสูงขึ้นนั่นเองครับพูดเลยครับ พูดแล้วดี พูดแล้วได้โอกาสนะครับ แล้วใหญ่ถึงไม่พูดล่ะครับ จริงไหมครับ ให้ระวังแค่ว่าถ้าในช่องความเจริญนะครับ คุณมีดาวอยู่ในช่องนี้เป็นพื้นฐานเดิมอยู่นะครับ ถ้าเป็นเลข 8 อันนี้แหละมันจะเป็นอุปสรรคครับ เขาเรียกว่าจะแทนที่จะเจริญนะครับ ก็กลายเป็นว่าเกิดปัญหาขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่า 4 884เนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูกันครับดังนั้นก็เรียกว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับดาวดวงต่อไปนะครับที่ย้ายแล้วส่งผลในเดือนธันวาคมก็คือดาวอาทิตย์หมายเลข1ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งการงานครับส่งผลตั้งแต่วันที่16ธันวาคมถึงวันที่14มกราคมครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่มีความหมายเรื่องของความเป็นผู้นำความโดดเด่นการกล้าตัดสินใจนะครับแล้วก็การทำงานที่ทำเป็นประจำนะครับเข้ามาในตำแหน่งการงานแบบนี้นะครับคุณก็มีโอกาสที่จะต้องทำงานหนักขึ้นนะครับทำงานประจำที่ทำอยู่แล้วแหละแต่ว่าทำมากขึ้นนะครับหรือได้รับมอบหมายได้รับหน้าที่นะครับได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชานะครับมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่มีคู่ศัตรูนะครับก็คือดาวอังคารหมายเลข3ถ้ามีเลข3อยู่ในช่องการงานนะครับก็จะกลายเป็น1เจอกับ3แบบนี้ก็จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่ามีปัญหาในที่ทำงานได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นอีกดาวหนึ่งที่สำคัญมากๆเพราะถือเป็นดาวที่นักพยากรณ์ใช้ในการแบ่งคนเป็นราศีต่างๆครับเขาจะพูดแบบย่อนะครับพูดว่าคนเกิดวันที่16ธันวาคมถึงวันที่14มกราคมราศีธนูคุณเคยได้ยินไหมครับคุ้นๆไหมครับนะอันนี้คือการพูดแบบย่อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยถ้าพูดเวอร์ชั่นเต็มเนี่ยเขาจะพูดแบบนี้ครับคนที่เกิดวันที่16ธันวาคมถึงวันที่14มกราคมดาวอาทิตย์ประจำตัวหมายเลข1อยู่ในช่องราศีธนูแล้วคุณก็เข้าใจว่าคุณเป็นคนราศีนี้ทีนี้มันก็ผิดไงครับเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยเขาไม่ได้พูดเพื่อให้คุณรู้ตำแหน่งที่ถูกต้องแต่เขาแค่พูดถึงดาวอาทิตย์ดวงเดียวว่าอยู่ในช่องไหนแต่ดาวคุณมี10ดวงนะดังนั้นที่คุณจำได้แม่นเนี่ยคุณจะจำได้อยู่แค่ดาวเดียวว่าดาวอาทิตย์คุณอยู่ช่องไหนนะครับอันนี้ก็ผมอยากให้คุณเข้าใจอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็จะได้ใช้ข้อมูลที่ผมพูดถึงหรือว่านักพยากรณ์คนไหนก็ตามนะครับเอาไปวางแผนชีวิตได้อย่างรอบคอบนั่นเองครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข6ดาวศุกร์ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งการงานครับส่งผลตั้งแต่วันที่22ธันวาคมถึงวันที่15มกราคมนะครับเลข6ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงินนะครับเป็นดาวเรื่องของความรักนะครับเป็นดาวในเรื่องของความโดดเด่นนะครับความมีเสน่ห์ดังนั้นนะครับเนี่ยหมายเลข6ดาวศุกร์เนี่ยนะครับจะมีผลนะครับทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับการไปทำงานในครั้งนี้นะครับถ้าเกิดคุณแต่งตัวให้ดีนะครับแต่งตัวให้เหมาะสมนะครับก็จะยิ่งส่งเสริมเรื่องการงานหรือบางคนนะครับก็อาจจะได้เงินนะครับจากการทำงานมากขึ้นนะครับเพราะว่าเลข6ดาวการเงินมันเข้าการงานนะครับก็ต้องได้เงินหรือว่า ได้งานที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่อาจจะทำงานหนักนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวส่วนใหญ่เนี่ยโคจรเข้ามาอยู่ในช่องการงานหมดเลยระวังนิดนึงครับถ้าเกิดคุณมีเลข7อยู่ในช่องการงาน6เจอ7แบบนี้เขาเรียกว่าคู่อุปสรรคแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเลข3อยู่ในช่องการงานนะครับก็6เจอ3แบบนี้เป็นดาวคู่มิตรกันนั่นเองนะครับต่อไปนะครับก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวใหญ่นะครับครั้งนี้เป็นการย้ายครั้งสุดท้ายในรอบปีละนะครับ ส่งผลในช่องครอบครัวนะครับแล้วก็ส่งผลตั้งแต่วันที่23ธันวาคมนะครับไปจนถึงวันที่31พฤษภาคมปีหน้านะครับเข้ามาในตำแหน่งครอบครัวนะครับพฤหัสเป็นดาวของครูบาอาจารย์เป็นดาวของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นดาวของเหตุผลเป็นดาวของความรู้คุณธรรมนะครับเข้ามาในตำแหน่งครอบครัวนะครับครอบครัวก็มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากขึ้นนะครับอาจจะมีการได้รถใหม่ได้บ้านใหม่นะครับหรือว่าได้มรดกนะในครอบครัวก็ได้นะครับก็ขอให้เป็นเรื่องดีๆเหล่านี้นะครับที่จะไม่เป็นเรื่องดีก็คือถ้ามีดาวคู่ศัตรูอยู่ในช่องนี้นะครับซึ่งดาวคู่ศัตรูของหมายเลข5ดาวพฤหัสเนี่ยคือหมายเลข2ดาวจันทร์ถ้าในช่องครอบครัวคุณมีดาวจันทร์อยู่เงี้ย5มาเจอ2อย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะครับมันเป็นดาวคู่ต้นร้ายปลายดีไม่ว่าจะทำอะไรในครอบครัวนะครับก็จะมีอุปสรรคก่อนนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็ถือเป็นดาวปิดท้ายในเดือนธันวาคมนี้แล้วนะครับก็คือหมายเลข4ดาวพุธครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งการงานนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่26ธันวาคมถึงวันที่11มกราคมปีหน้านะครับดาวพุธก็เป็นดาวการสื่อสารเป็นดาวมนุษยสัมพันธ์เป็นดาวพบปะผู้คนนะครับนะเป็นดาวที่อยู่เฉยๆไม่ได้นะครับต้องเปิดปากนะครับแล้วจะได้งานได้ดีนะครับเพราะว่าดาวเข้าตำแหน่งการงานแบบนี้ควรที่จะมีการติดต่อพูดคุยเรื่องงานมากๆนะครับหรืออาจจะมีคนสนใจงานของคุณนะครับรวมไปถึงคุณอาจจะได้ขายสินค้าหรือบริการบางสิ่งบางอย่างครับส่วนคนที่ตกงานนะครับก็มีโอกาสได้งานใหม่นะครับนะใครที่ตกงานอยู่ก็โชคดีมีโอกาสได้งานใหม่แค่ดูนิดนึงนะครับว่าในช่องการงานมีเลข8หรือเปล่าเพราะว่าถ้าในช่องการงานคุณมีเลข8อยู่นะครับ4เจอ8เนี่ยไม่ดีเลยนะครับ4884เป็นคู่ศัตรูกันความหมายก็คือผิดนัดผิดสัญญาคดีความเกิดความขัดแย้งขึ้นแต่ถ้าเจอเลข2นะครับอันนี้ดีมากนะครับเพราะว่า4224เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับก็ส่งเสริมให้เกิด การเจรจาต่อรองที่ราบรื่นนะครับในการทำงานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถึงเน้นย้ำไงครับว่าควรต้องรู้นะครับว่าดาวประจำตัวเรา10เลขเนี่ยเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เลข0เราอยู่ช่องไหนบ้างเพราะคนส่วนใหญ่จะรู้อยู่แค่ดาวเดียวช่องเดียวก็คือหมายเลข1ดาวอาทิตย์นะเพราะฟังนักพยากรณ์พูดบ่อยไงแต่เลขอื่นเนี่ยไม่รู้หรอกนะครับพอไม่รู้แล้วเนี่ยฟังดวงแบบนี้นะครับซึ่งเป็นการดูดวงแบบสถิติเนี่ยฟังไปก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะไม่มีใครดวงซ้ำกันได้ครับดังนั้นเนี่ยเราควรจะฟังให้เกิดประโยชน์ควรจะต้องรู้พื้นดวงตัวเองสักนิดนึงซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ยากนะครับหรือถ้าฟังช่องของผมอยู่แล้วนะครับก็ใช้ระบบผมได้เลยฟรีด้วยนะครับซินแส @ZINZAE ใส่โค้ด456นะครับเพื่อผูกดวงได้ฟรีนะครับแล้วก็ไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวระบบผมมีคนใช้มากที่สุดในประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับแล้วไม่มีการขอเบอร์โทรอีเมลชื่อนามสกุลบัตรเครดิตอะไรต่างๆตัดเงินคุณไม่ได้นะครับมีคนใช้ 600,000 กว่านะครับดังนั้นเนี่ยคุณไม่ใช่คนแรกคุณไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ฟรีจริงนะครับหรือว่าไม่ดีจริงเนี่ยคงไม่มาพูดแบบนี้แน่นอนนะครับผมคงใช้ AI ใช้หน้าการ์ตูนหรือว่าใช้หน้าตาที่ไม่ใช่หน้าผมจริงๆไม่ใช่เสียงผมจริงๆเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าคลิปก็มี AI เยอะแยะไปหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจนะครับอย่างน้อยเราจะได้รู้ดาวตัวเราเองนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ด้วยครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับ @ซินแส ZINZAE นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด456 ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี 30 วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับเวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับคุณก็มีทางเลือก2ทางครับทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีรายปีครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับคุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับเพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณแชร์แล้วนะครับเพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับคุณได้คะแนนสติครับคุณแชร์ไปครบ100คนเมื่อไหร่นะครับคุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา